อ๋อ ความรัก
อ้อยหรืออะไร
เออ ความรักหวานมากเลยอ่ะเอ้ย <laughs> ทาง
อุ้ย <laughs> เอาแล้ว แถวเยาวราชอะมีอยู่
มีเหรอ
ทาง พวกเยาวราชพวกที่แบบเป็นซอยตอกจีนๆอะมี
อ๋อ ฝังศพใหม่เขาเพิ่งฝังไปยังไม่กี่วันเองนะครับผม สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Achin trip China ผมอาฉินเป็นคนจีนนะครับผม ตอนนี้ ผมอยู่เมืองหลายปินนะครับผมมณฑลกวางสีจ้วงที่นี่บ้านเกิดผมนะครับ ตอนนี้อยู่ในเมือง กำลังจะไป เที่ยวบ้านนอกกัน ชนบทนะครับผม และวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะครับ ข้างหลังไม่ใช่สาวจีนนะครับ <laughs> ใครบ้างครับ <laughs> แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กนะคะอยู่หลายปีเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อหมิวนะคะ
มาที่นี่ทำอะไร
เรียนที่ไหลปินค่ะ
มาที่นี่ทำอะไรอ๋อมาเรียนอ๋อ
ใช่มาเรียนภาษาปีหนึ่งค่ะ
即将绿灯，准备起步，左转。
แน่ใจนะไม่ใช่มาหาผัวนะครับ
<laughs> มาเรียนค่ะ
<laughs> โอเคดีดี เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปกินอาหารเช้านะครับ
请沿当前道路继续行驶。
อาหารเช้ากินอะไรดี
300 米处有闯红灯
ให้เจ้าถิ่นพา
ก๋วยเตี๋ยว
拍照。
ไป
ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหอยคงไม่อยากกินแล้วแหละ กินทุกวัน <laughs> เดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่นดีกว่า แบบราคาถูกๆ อร่อยอร่อย เออ ต้องให้ แต่ว่าเจ้าที่ใช่ปะพาไปเอาเจ้าถิ่น <laughs> เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
600米后，在第二个
เจ้าถิ่น
เออ
红绿灯路口右转，
เออเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเอาโย
当前红绿灯直行。
<laughs> โอเคโอเค ล้นเดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารเช้าของเรา วันนี้จะกินอะไรครับ เรามากินอาหารเช้าร้านนี้นะครับ เป็นข้าวต้มนะครับ เชิญ
หนักเลย
เชิญก่อนเลย
เอ้ย
<laughs> ไม่ต้องเกรงใจ
哎，买你啊，是放老师说，你就是去要啊。
นี่เป็นร้านข้าวต้มนะครับผม ให้ทุกคนดูหน่อยนะครับ ข้าวต้มถ้วยละประมาณ 35 บาทนะครับ
来来来来，再搞样一下哦。
เอาได้ กับข้าวเยอะมากเลยครับ ไม่ค่อยมีหมูไก่นะครับ ส่วนมากเหมือนกินเจทุกคน
来来来来来。
对啊 <laughs>
这个好吃
这个
啊
ดูกันนะ
啊，这个有点大。
อันนี้ข้าวต้มหมู อันนี้คือข้าวต้มเลยข้าวต้ม
ตักได้เลยใช่ไหม
<laughs> ได้ตักได้เลย เคยมากินร้านแบบนี้ไหม ไม่เคยอ่ะ
ไหม
ต้องลองครับผม
เคยตรงวอลมาร์ท
ตักครั้งเดียวต้องตักเยอะๆหน่อย ไม่งั้นเขาคิดว่ามาตักครั้งเดียวก็ต้องคิดเป็นหนึ่งถ้วยนะ
อ๋อ
มันต้องเอาให้คุ้มอะครับ
<laughs> ได้เลย
<laughs>
เต็มเลย
นี่เขาก็ยังมีข้าวต้มแบบนี้ด้วยนะทุกคน เอาเม็ดข้าวโพดกับข้าวสาร รวม เขาต้มกัน เมืองนี้เขาชอบกินแบบนี้นะครับ อร่อย
ไม่แบบนี้ก็ต้อง
มาดูอาหยวนกินอะไร ไปไม่แห้งเชียว วันนี้พาสาวไทยมากินเจครับ <laughs>
มีรสชาติ
อันนี้คือถั่วงอกนะครับผม แล้วก็อันนี้คือ หัวไชเท้าแบบหมาก ไม่ใช่หมากหรอกดอง เบี้ยวๆมาแล้วต้องชิมทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นอย่างไร ยังไง อันนี้ก็อร่อย
ผัดกาดองคือปกติชอบกินพวกผักกาดอง
ว้า
เดี๋ยวเราไปลองดูว่า
กับข้าวมันเยอะ เย่อายุเพื่อนเรา
กินของเขาอร่อยป่ะ
อันนี้พริกใหญ่ใช่ปะ อร่อยมากเลย น้องเหมียวขอถามหน่อย รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ก็
ก็ว่าไม่มีหมูไม่มีไก่อะไรกินเหมือนกินเจใช่ปะ
ใช่ก็จืดนิดนึงค่ะไม่ชอบจืด
ปกติอยู่บ้านไม่ค่อยกินผักใช่ปะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห <laughs> สาวอีสานมาอยู่นี่กินเจไม่ได้เลยนะ ต้องมีหมูต้องมีเนื้อ แย่กินเยอะ
แต่อันนี้อร่อยนะคะ
ๆผักดองใช่ปะ
ส้มผัก บ้านหนูเรียกส้มผัก
อืม อ๋อต้มผัก มันเรียกว่าจับฉ่ายป่ะ ต้นจับฉ่ายป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
คือส้มผัก
อ๋อ นี่สาวไทยกินข้าวเรียบร้อยจังเลย <laughs> ไม่ต้องเกรงใจในร้านมีแต่เรานะ <laughs> ตอนนี้เรากินอาหารเช้าเสร็จแล้วครับ เดินทางกลับ ชนบทนะครับผม พร้อมเรากินไป3 ชาม 4 ชามนะครับผมข้าวต้ม 4 คน จ่ายไปประมาณ100 กว่าบาทเองครับ110 บาทนะครับ มันถูกมากแล้วก็เป็น ข้าวต้มบุฟเฟ่กับข้าวกินไม่อั้นนะครับผม แล้วก็คนจีน ที่อยู่กวางสีจ้วงนะส่วนมากเขาชอบกินข้าวต้มกันครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเดินทาง เดี๋ยวพาสาวไทยไปตัดอ้อยครับผม <laughs> ทุกคนครับตอนนี้เรากลับมาถึงตัวอำเภอแล้วครับตอนนี้ กำลังให้สาวๆไปเข้าห้องน้ำในตำนานนะไม่รู้ว่าเขาจะ ยังไงนะครับห้องน้ำที่ผมเคยอัดคลิปลงให้ทุกคนดูอะ ห้องน้ำในตำนานเดี๋ยว ออกมาก่อนค่อยสัมภาษณ์ดู เฮ้ยอย่าไปเลี่ยนเลยอย่าไปเลี่ยนเลยเดี๋ยวมันกัดนะ เชิญเชิญ นี่แหละห้องน้ำ
เข้าไปในนี้เหรอ
ใช่ ลองเข้าไปดูนะเดี๋ยวออกมาแล้วอยากถามความรู้สึก <laughs> ที่นี่คือปกสนะปกสในตัวอำเภอของเรา
ค่ะ อ่า
แล้วเป็นไงบ้างครับห้องน้ำในตำนาน
สมชื่อตำนานจริงๆค่ะมาถึงแล้วนะคะเมืองจีน
<laughs>
ครั้งแรกนะคะ ก็เรียนเชิญค่ะ
กล้าใช้เปล่า
ก็ดีกว่าไม่มีอะค่ะ
อ๋อดีกว่าไม่มี
ก็ดีกว่าวิ่งเข้าป่าค่ะ
ดีดี อ๋อ
แล้วก็ได้สัมผัสแล้วก็
แต่อัดคลิปแล้วด้วย
<laughs> ได้สบตากับพี่สาวชาวจีนที่ร่วมห้องน้ำกับเรานะคะ
อ๋ออ๋อดีดี ทุกคนตอนนี้เรามาดูศาลเจ้าประจำหมู่บ้านตระกูลเหมิงนะครับผม อยู่ติดกับหมู่บ้านเรานะครับ เป็นไงบ้างครับรู้สึกว่ามันต่างกันยังไงกับไทย
ต่างกับที่ไทยเหรอก็ที่หมู่บ้านอันนี้เขาก็ตั้งเป็นศาลแล้วก็เป็นตระกูลใช่ไหมคะเขาอยู่กันเป็นตระกูลเลย
ใช่ ใช่ทั้งหมู่บ้าน
ก็คือหมู่บ้านตระกูลชิ้นตระกูลอะไรอย่างนี้เลยก็
ใช่
อาจจะต่างจากเมืองไทยตรงนี้นิดนึง
แต่ศาลเจ้าถ้าเปรียบเทียบกับไทยแล้วมันรู้สึกยังไง
คืออย่างอันเนี้ยถ้าเป็นที่ไทยมันจะเหมือนฮวงซุยไหมใช่เขาเรียกว่าอะไรอะที่เขาแบบไปไหว้
ใช่แบบนั้นก็ได้แต่ว่า
ใช่
หมายถึงว่าถ้าเปรียบเทียบกับไทยของไทยมันน่าจะสวยกว่าเยอะใช่ปะ
ก็สวยก็สวยแล้วก็มีแบบเป็นโดมเป็นอะไรอย่างนี้ตั้งขึ้นมาเป็นเทพเจ้าต่างๆอะไรอย่างนี้
อ๋อ ใช่ อันนี้ เรื่องนี้จีนยังต้องพัฒนาต่อไปนะครับ ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ไร่อ้อยนะครับ วันนี้บ้านเพื่อนเขาตัดอ้อยกันแต่ตอนนี้พักเที่ยงเขากลับไปกินข้าวหมดแล้วนะ มาดูสาวไทยมา กินอ้อยที่จีนนะครับ นี่เพื่อนอาอยู่อันนี้ฟันสุดยอดมาก ไม่กลัวฟันหลุดเลยนะ ตอนเด็กๆเราก็กินอย่างนี้แหละครับ เป็นไงบ้างครับประทับใจไหม <laughs>
หวานมาก
อ๋อความรัก
อ้อยหรืออะไร
เออความรักหวานมากเลยอ่ะเอ้ย
อุ้ย <laughs> เอาแล้ว
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ ที่ไร่อ้อยนะครับที่นี่คือ ไร่อ้อยของหมู่บ้านคนในหมู่บ้านเรานะครับตอนนี้เขากำลังตัดอ้อยอยู่แล้วเราจะพา สาวไทยชื่อกุ๊กกับ
กะ
เหมียว
เหมียว
เหมียวมาดูเขาตัดอ้อยกันนะครับว่า คนที่เขาตัดอ้อยที่จีนมันต่างกันกับที่ไทยไหม แต่สรุปเป็นลูกคนหนูหมดเลยไม่รู้เรื่อง
อุ้ย มันก็เหมือนกันที่
ไม่ใช่
บ้านหนู
ไทยมันก็
อ๋อ
ไม่มีอ้อยไง
มีใช้เครื่องจักรแล้วอะไรอย่างนี้ด้วยผสมกัน
อ๋อแต่จริงๆอ่ะที่ไทยเขาน่าจะใช้เครื่องจักรเยอะกว่านะ
ใช่ใช่ใช่ค่อนข้างใช้เครื่องจักรเยอะกว่า
แล้วก็อยู่ที่ไทยอากาศมันร้อนก็ไม่ค่อยมาตัดอ้อยแบบนี้หรอกแต่ที่จีนอ่ะ เขาไม่ค่อยใช้เครื่องจักรเพราะว่าเครื่องจักรมันเข้าไร่อ้อยแล้วมาเหยียบรากอ้อย ใช่ แล้วทุกคนอยากรู้ว่า เขามาตัดอ้อยกันค่าแรงวันละเท่าไหร่ไหม ค่าแรงวันละ100 หยวน500 บาทนะครับผม คือ ตั้งแต่เข้างานประมาณ8 โมงเลิกงาน5 โมงครึ่งนะครับ มันก็เหมือนเราไปทำงานแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะ ทำอะไรบ้างครับ ตอนนี้เขาตัดอ้อยกันอยู่ ส่วนมากเขาจะเอาไฟอ้อยออก แล้วก็ตัดยอดออกด้วย แล้วก็เสร็จแล้วก็ วางไว้แบบนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้เพื่อแบบเวลาตัดเสร็จแล้วเขาสะดวกแบบมัด ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ เสร็จแล้วก็ยกออกไป ริมทาง เดี๋ยวจะมีรถมารับนะครับผม ส่วนมากคนในหมู่บ้านนั้นรายได้หลัก ก็มาจาก ทำไร่ปลูกอ้อยนะครับผม ส่วนมากเขาทุกบ้านเขาปลูกอ้อยกันหมดถ้า บ้านเขาไม่ตัดอ้อยเขาจะมาช่วยคนอื่นตัดอ้อยเหมือนทำงานหาเงินนะครับ วันละ500 บาทนะครับ แล้วอย่างนั้นนะครับกวางซีทั้งมณฑลเขาจะ ปลูกอ้อยกัน แล้วก็ติดกับเวียดนามด้วย มีคนเวียดนามมาแบบรับจ้างตัดอ้อยด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมพาทุกคนไปดูคนในหมู่บ้านเขาตัดอ้อยแล้วครับ แล้วตอนนี้ผมจะพาทุกคนมาดูอะไรที่หลอนๆหน่อยนะครับผม อยู่ตรงนี้เลยครับ อันนี้นะครับผมเป็นหลุมฝังศพใหม่เขาเพิ่งฝังไปยังไม่กี่วันเองนะครับผม กลางวันมาคือคนเยอะอะเราไม่รู้สึกอะไรหรอกครับ แต่กลางคืนนี่แบบหลอนมากนะครับ เป็นคนในหมู่บ้านรู้จักกันเลยนะครับ แล้วส่วนมากถ้าเป็นหมู่บ้านแบบนี้นะครับ เขาจะไม่มีป่าช้านะครับ เขาเอาศพไปฝังเสร็จแล้วประมาณ3 ปี เขาจะ เอาออกมาอีกทีแล้วก็เก็บกระดูกเข้าใส่ไปที่ใส่กระดูกอะฝังใหม่นะครับผม อันนี้ยัง ไม่กี่วันเลยนะ แต่ตอนนี้เรามีเพื่อนมาด้วยไม่กลัวหรอกครับ ถ้ากลางคืนให้ผมมาคนเดียวกลัวแน่นอนนะครับ ถามว่าคนจีนเขากลัวไหม เขากลัวมากนะ เมื่อกี้เราเตือนมาใกล้ หลุมฝังศพแบบนี้ แล้วก็เขา ไม่แนะนำเขาคิดว่ามันแบบ มันสกปรก ไม่สะอาดอะไรประมาณนี้สำหรับ คนจีนนะเขาจะคิดอย่างนี้ ไม่อยากให้เรามา เข้าใกล้ อาจจะมีแบบผีแบบขึ้นตัวตามเรากลับบ้านไปนะ น่ากลัวมากนะครับ ไม่กี่วันเอง เหมียวเหมียว มาหน่อย รู้สึกน่ากลัวไหมครับ
น่ากลัวค่ะอยากกลับแล้ว
น่ากลัวตรงไหน โอ้โห ไม่ต้องกลัวนะครับ เป็นไงบ้างครับ น้องกุ๊ก เห็นแบบนี้
แต่ตอนนี้ตอนกลางวันก็ยัง
อ๋
เดินได้อยู่
อยังเดินได้อยู่ งั้นเดี๋ยวเรากลางคืนเรามาทำคอนเทนต์มานอนที่นี่คืนนึงว่าจะเป็นยังไง
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับทุกคนฝั่งนี้ก็ยังมีนะครับ คือหลุมฝังศพที่เนี่ยเขาจะติดกับไร่อ้อยเลย สำหรับคนจีนเขากลัวนะ แต่เขาก็ไม่ได้แบบจัดให้มี เป็นที่เป็นทางสำหรับแบบ เป็นป่าช้าเหมือนที่ไทยอ่ะคือไม่มี อันนี้ก็เป็น หลุมฝังศพใหม่เหมือนกัน หลุมฝังศพใหม่แต่ศพไม่ใหม่เขาฝังไปได้ประมาณ 3 ปีแล้วเขาจะขูดออกมาอีกทีเก็บกระดูกออกมาใส่ใหม่ ทุกคนเห็นข้างหน้าไหมครับไอ้ตรงนู้นเป็นที่ฝังเก่านะครับเวลาเขาขูดออกมาแล้วเขาก็ ปลูกแบบ เผือกด้วยนะครับ ส่วนไม้ตรงนั้นอ่ะ มันเป็น หลุมฝังมันเป็นหลุมศพนะครับ ทำด้วยไม้ครับ เนี่ยเขาก็ยัง แบบ ขวดมาไม่นานนะครับ น่ากลัวไหมสำหรับผมผมกลัวมากนะครับหลุมฝังศพใหม่แบบนี้ ถ้าให้ผมมาคนเดียวกลางคืนนะผมไม่กล้ามานะครับทุกคน เมื่อกี้พาทุกคนไปเที่ยวไร่แล้วตอนนี้เรามาเที่ยวตลาดกันนะครับผม ตลาดที่อยู่ แถวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าบรรยากาศในตลาดมันจะเป็นอย่างไรนะครับมีของอะไรขายบ้าง ทีมงานอยู่ข้างหลังสาวๆอยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้เขา ขายผักกันนะครับผม ผักกาด ในบรรยากาศในตลาดนะครับจะเป็นแบบนี้คนเยอะนะครับส่วนมาก เป็นคนที่เขา อายุมากนะครับวัยรุ่นไม่ค่อยเห็น ตอนนี้จีนแบบเข้าสู่สังคมวัยชรานะครับผม ช่วงตรุษจีนแล้วเขานิยมมาซื้อของกลับไป ตุนนะครับเพื่อใช้ในช่วงตรุษจีน ตลาดนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตอนแรกมาที่นี่คิดว่า ไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยเยอะแต่พอมาแล้วโอ้โหพลุกพล่านเลยครับ วิ ปลาออกมาแล้ว มิวช่วยเก็บหน่อย แตะเข้าไปเลย เร็วๆเก็บหน่อยเก็บหน่อย มาซื้อขนมนะครับผมตอนเด็กๆชอบกินมากเลย 好的，微信。
ลองชิมดูนะครับ เคยกินไหม ไม่เคยกินใช่ปะ ตอนเด็กๆอ่ะที่เขาขายแบบ5 บาทได้5 อันอะไรประมาณเนี้ย
น้ำตาล
กิน
มันคือน้ำตาลนะ
มันไม่ใช่น้ำตาล
น้ำตาล
ไม่ใช่น้ำตาล
ชื่อถางปะ
ในแถวเยาวราชอะมีอยู่
ถาง มีเหรอ
ถาง
อืมพวกเยาวราชพวกที่แบบเป็นซอยตอกจีนๆอะมี
อ๋อ
จะหวานหวาน
อืม
อร่อย
อร่อยมากครับ มาคนละอัน เอาแบบเอาอะไรใช่อะไร
啊？
ต้องลองนะครับเดี๋ยวซื้อให้คนละอัน
เอา什么？
ก็ได้ใส่
这边酒，我那一份菜。
อันนี้เหมือนผักดองอ่ะ ที่เรากินเมื่อเช้าอันนี้คือกุ้ยช่าย
ได้
嗯，
每个要一个吧，你分开装，要一样，
分开装啊，
只要两个而已。
开装要一个就拿小袋子呢。
啊，对对对，เร็วๆหมิว
嗯，那，
ชอบไส้อะไร
อืม
อันนี้เลือกได้หมดนะครับ
嗯，哎呀，要什么的？酸菜吧。
อันนี้ล่ะอะไรไส้อะไรอ่ะ
啊，这个啊，要的，要这个吗？
อ๋อ ก็ดิ้นหน่อยไม่ใช่ไหม
猪肉豆腐。
เ
อันนี้ล่ะ
ป็นหมูกับเต้าหู้
แล้วอันนี้ล่ะ
เต้าหู้อันนี้ข้างในไม่มีอะไรเลย
这种是糖的，
ไม่มีอะไรใช่ไหม
มันหวานครับไม่มีอะไรเลย
芝麻糖，
มันหวาน
ใช่มันหวาน
芝麻糖，这个
啊，要这个吧，
得了吗？
得了，一个人，
那你们两个帅哥不吃？
我们不吃，我们负责帅。给多钱？
咱们。
ร้านมันเจียน กินหน่อยไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับ
ไข่อะไรวะ
เขาใส่ใจครับไม่ได้ใส่อะไรหรอกใส่งาขาว
ใส่งา
ลองชิมดู ที่ไทยมีไหม หวานเหนียว เหมือนข้าวเหนียวไหม
หวานตรงไหนอ่ะ
ไม่หวานหรอ
อืม มันมากดูปาก
หวาน อ๋อมัน ก็ลองชิมดูว่ารสชาติมันยังไง มาดูข้าวทอดกันนะครับขนมถ้าเรามา เที่ยวกวางสีนะอันนี้คืออาหารขึ้นชื่อเลยแหละครับ ตรงนี้เขาขายหมูนะครับผม ธูปเทียนต่างๆ เอาไว้ไหว้เจ้านะครับช่วงตรุษจีน ส่วนข้างล่างตรงนี้เป็นถั่วเขียวนะครับ เวลาเขาแบบทำบะจ่างเขาต้องใช้เครื่องปรุงต่างๆนะที่จีน บรรยากาศในตลาดนะครับจะเป็นแบบนี้เด็กเยอะแล้วก็คนแก่เยอะ ส่วนมากเป็นพวกรุ่น ปู่ย่าตายายครับ วันนี้คนเยอะนะครับใกล้ตรุษจีนแล้ว คนเยอะย้ำอีกที ตลาดนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่นะ เด็ดเด็ดเด็ดรถยนต์ขับเข้ามาไม่ได้เลยเมื่อกี้เราขับมาแล้วครับลำบากมาก ไม่ขยับเลย อันนี้ของไทยก็มีแต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าขนมอะไรครับ ร้านขายหมูนะครับ ตรงนี้คนเยอะ ข้างหน้าตรงนี้นะครับเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับซื้อของแต่ก่อนไม่มีนะ เขาสร้างมาทีหลัง อยากรู้ว่าเขาเล่นอะไรกัน รักษาอะไรหรอ อ๋อเขาตรวจเช็คหูอะไรต่างๆ
还没拿出来，还没拿出来，看见吗？拿出来你看。
อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะเอากล้องเล็กๆแหย่เข้าไปใน หู แคทที่หัว ตอนนี้เรากำลังหาข้าวกินกันนะครับผมวันนี้ก็จะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นข้าวเที่ยงนะครับ เรามาดูตรงนี้กันนะครับวันนี้เขาขายพวกเป็ดไก่อะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือบรรยากาศในร้านจะเป็นแบบนี้นะร้านนี้อร่อยนะครับแต่ก่อนเคยมากิน เพื่อนติดใจนะครับตอนนี้เขากำลังทำก๋วยเตี๋ยวของเราอยู่ สั่งก๋วยเตี๋ยว4 ชามนะครับ เรานั่งข้างนอกนะครับมันจะได้ฟีลเพราะว่าทุกคนเห็นไหม คนแก่เขาจะนั่งอยู่ตรงนี้นะกินเหล้าขาว กินเหล้าขาวกินอะไรกันนะครับ สนุก เย้ ได้กินข้าวแล้ว มาแล้วครับของเรานะครับผมอันนี้คือก๋วยเตี๋ยว โอเคขอบคุณครับ ก๋วยเตี๋ยว ในก๋วยเตี๋ยวไม่มีอะไรเลยนะมันเหมือนแบบเอาไปลวก
มีแต่เส้น
ลวกเส้น อันนี้ของเราอันนี้คือเนื้อเป็ดนะครับกินได้ไหม โอเคจะบอกเลยนะน้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะ
นี่เหรอน้ำจิ้ม
ใช่ น้ำจิ้มอร่อยมากว้าน่ากินมากร้านนี้อร่อยมีชื่อเสียงนะครับ ว้าว เป็นไงบ้างอร่อยไหมครับ เอากุ้งไม่กินอันนี้หรอ อันนี้เนื้อเป็ดนะ ลองชิมดู ไม่ต้องกินแบบเรียบร้อยก็ได้นะครับ
ไม่ปกติหนูกินแบบนี้
เอาเหรอ <laughs> สาวไทยกินข้าวเรียบร้อยจัง
อืม อร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อยมาก
มาซื้อส้มนะครับผม ใช้ WeChat จ่ายได้ใช่ไหม
อืม10块。
นี่เขาใช้ WeChat จ่ายได้นะครับผม ถ้าใครที่อยากมาเที่ยวจีนนะ WeChat Pay Alipay ก็ใช้ได้หมดครับ